มา test เสียงกัน อันนี้ผมตั้งเสียงเป็น auto นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตั้งลด noise เป็นแบบ smart นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นสวนนะ เอาไว้เดินวิ่งแล้วก็จะมีติดถนนด้วย ก็จะมีเสียงรถไปมาไปมา มีลมบ้างนิดหน่อย ลองฟังเสียงดูว่าเป็นประมาณไหน อันนี้ผมพูดห่างจากไม้ประมาณ1 เมตร ตัว setting อ่ะ speed หรือว่า ISO หรือว่า white balance ผมตั้ง auto หมดเลยนะ แล้วก็ถ่ายเป็น 8K 50 เฟรม ซึ่งพอเราเอาไป reframe แล้วมันก็จะเหลือประมาณสัก 4K พอมันกล้องด้านหน้า 4K ด้านหลัง 4K มันก็เลยเคลมว่าเป็น 8K จริงๆ เราถ่ายออกมา มันไม่ได้เป็น 8K หรอก ตอนที่เรา export แล้ว reframe แล้ว มันก็เหลือแค่ 4K นั่นแหละ แต่ว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วครับ จากที่สว่างเข้าในที่ร่ม เพื่อนลองดูนะ ว่ามันจัดการแสงดีไหม อันนี้กล้องผมอย่างที่บอกว่ายื่นไปประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ให้ตรงกับหน้าเรา แต่เวลาถืออย่างเงี้ยนานๆอ่ะ มันเมื่อยนะ ใครบอกไม่เมื่อยอ่ะ มันต้องเกร็งข้อมือตลอด เพราะว่ากล้องมันไม่หนักจริงฮะ แต่เวลาเรากางออกไปจุดศูนย์ถ่วงมันไปอยู่ตรงปลายกล้องไง อยู่ตรงกล้องนั่นแหละนะ มันก็เลยทำให้น้ำหนักอ่ะ มันไปลงตรงนู้นเราต้องเกร็งข้อมือตลอด แต่อันนี้แบบน้ำหนักมันไปลงตรงปลายอ่ะ ก็จะเมื่อยมือนิดนึง ถือนานๆไม่ค่อย work เหมาะกับการถ่ายเป็นช็อตเป็นช่วงช่วงช่วงถ่าย vlog นี่คือบอกเลยว่าเหนื่อย ถ่าย vlog อะแนะนำว่า ถ่ายแบบว่าหักมาแล้วใช้ selfie mode ดีกว่านะถ่ายเหมือนพวก action cam อะหรือพวก Pocket 3 อะไรเงี้ยใช้วิธีถ่ายแบบนั้นดีกว่านะมีเสียงไซเรน มีเสียงมอเตอร์ไซค์ มีเสียงรถอยู่ข้างๆนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะเป็นที่แบบที่จอดรถและส่วนกลางสวนละ เดี๋ยวดูว่าเสียงเป็นยังไง ภาพเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถส่วนกลางสวนนะครับ พวกอาคารสำนักงานอะไรเขาก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเดินตรงนี้รอบหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนการ record เสียงจาก ตัวกล้องมาเป็นตัว DJI MIC 2 นะครับ แล้วก็ลด gain ให้เหลือ 5 แล้วก็เปิด Noise Cancelling นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังเสียงดูนะครับ อย่างที่บอกครับใช้ค่า Setting Auto ทั้งหมดนะครับ ทั้ง Exposure White Balance แล้วก็ ISO นะครับ เพื่อให้กล้องมาได้ทำงาน auto เต็มที่ เพราะว่าอย่าลืมว่ากล้องตัวนี้ใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนพวก Osmo Action 5 Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันใส่ฟิลเตอร์ที่หน้าเลนส์ไม่ได้ ฉะนั้น เราก็ต้องเน้น auto เป็นหลัก มีรถเมล์วิ่งผ่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีมอไซค์ โอ้โห นี่คือส่วนที่ไม่อยู่ติดถนนนะครับ มันก็จะเสียงดังอย่างเงี้ย แต่พอเราต่อไมค์เนี่ย นะฮะไม่ว่าเราจะยืดไกล มาใกล้เท่าไหร่เสียงก็ยังคงที่เพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงคอเรานี่เอง นะครับ ฉะนั้นถ้าใคร vlog อ่ะ ถ้าคิดว่าอยากได้ความคล่องตัว ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้นะครับ แต่อาจจะต้องถือใกล้นิดนึงไม่อย่าห่างเกินเมตรนึง เพราะว่าตัวไมค์มันจะ detect เสียง เราก็ทำงานแบบใช้ AI ร่วมด้วยอะไรเงี้ย ก็จะช่วยเราในการจับเสียงเรานะครับ เพราะว่าเราอยู่หน้าไมค์ แต่ถ้าเราใช้ไมค์ wireless ก็เราไม่ต้องสนใจเลย เราก็พูดไปเลย นะครับ เสียงอะไรมาเดี๋ยวมันตัดออกเองนะครับ หรือถ้าตัดไม่พอเราไปตัดในซอฟต์แวร์อีกเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เมื่อยฮะ เมื่อยมือ มันหนักข้อมืออ่ะ มันต้องเกร็งข้อมือตลอดก็สลับแขนบ้างอะไรบ้างไป แต่ถ้าเป็นตัว Osmo 5 Pro เนี่ยผมถือสบายเลย เพราะว่าเราถือแค่นี้ เราถือถ่ายอย่างนี้ เดี๋ยวจะเดินไปถึงสะพานตรงนู้น แล้วก็แชร์เทคนิคนิดนึงเกี่ยวกับการถือไม้พวก 360 นะครับ ก็คือเวลาเราถือเนี่ยนะครับ เราจะต้องถือให้กล้องเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงกับหน้าเรา ประมาณหน้าเราหรือต่ำกว่าหน้าเราก็ได้ นะครับ หรือสูงกว่านิดนึงได้นะครับ แต่โดยหลักๆก็คือให้มันอยู่ตรงหน้าเรา นะครับ เพราะเวลาเรา reframe หรืออะไรเงี้ย เราจะได้สามารถมี headroom ได้ แล้วก็เก็บด้านล่างมาได้ด้วยนะครับ เราก็ควรห่างประมาณสักเมตรหนึ่ง ถ้าเราอยากถ่ายแบบ 360 องศา นะครับ เมตรหนึ่งกำลังสวย หรือไกลกว่านั้นก็ได้ ถ้าเราอยากได้เห็นเราเต็มตัว นะฮะ เราจะไม่ถืออย่างนี้ อย่างนี้ได้ยาก เพราะว่าเวลามัน reframe ตัด ไม้ตรงเนี้ยนะฮะ มันก็อาจจะทำให้ตรงนี้มันหายไปนะครับ ถ้าเรายาวไม่พอ นะโดยหลักเราถือประมาณนี้ อย่างนี้กำลังสวย หรืออย่างนี้ข้างๆตัว ง่ายๆก็จำไว้ก็คือถ่ายให้ตรงกับหน้า เหมือนกับมีคนถ่ายเราอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้นแหละ โอเคครับ ที่ทุกเห็นอยู่นี่คือ selfie mode ครับ ถ่ายเลนส์ฝั่งเดียว คือฝั่ง ถ่ายตัวเองที่อยู่ฝั่งจอนะครับ นี่เราก็ตั้งเป็นแบบ wide นะครับ อย่างนี้ง่ายเราก็ไม่ต้องมา reframe ทีหลัง เราก็ถ่ายเหมือน Action Cam เลยนะครับสมมติว่าถ้าเราใช้ Action Cam อ่ะเราก็จะใช้วิธีการพลิกกล้องใช่ปะคืออย่างนี้ปุ๊บ อยากให้รู้ว่าข้างหน้าเราถ่ายอะไรอยู่ เราก็ทำการพลิกกล้องอย่างนี้ นะครับ แต่ใน OSMO 360 เนี่ยเราไม่ต้องพลิกกล้อง ตรงหน้าจอข้างจอข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวกดปุ่มเพื่อสลับกล้องไปกล้องหน้านะครับ ผมแตะอย่างนี้ตีหนึ่งปึ๊บ เนี่ยมันก็จะสลับไปกล้องหน้าเลยเห็นไหม ในขณะที่ผมพูดอยู่พูดไปพูดไปครับ ถ่ายคนเล่นบาสไป ผมก็สลับกล้องมาพูดกับตัวเองได้นะฮะอย่างนี้ โดยเราไม่ต้องพลิกกล้องไปมานะครับ ซึ่งมันก็จะเล็กอยู่ มันก็จะอยู่ใน record ของมันเลยนะ อย่างนี้ อันนี้ก็คือ Single Lens Selfie Mode นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมจะถ่ายเป็น 360 องศาแล้วก็ใช้ทุกอย่าง auto หมดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม้ด้วยนะครับ ผมเอากล้องเนี่ยนะครับ เจ้า OSMO 360 เนี่ยครับ มาต่อไว้ที่หัวกล้องของกล้อง Fuji X100 VI นะครับ เพื่อจะทำเป็นการแบบว่าเราถ่าย behind the scene เนาะ นะฮะ แต่ว่าช่วงล่างอะไรมันอาจจะตัดไม่สวยนะครับ แต่ว่าได้รอบๆแน่นอนนะครับ ก็เอามาถ่ายเป็นแบบ เป็น behind the scene ของกล้องนะครับ นี่ <laughs> ถ่ายแฟน อันกลางถึงปะ
อันใจยังไม่ถึงได้ไงอ่ะ
ทำไม อันกลางไม่ถึงเหรอ ไหน ทีหนึ่งสอง ยกขึ้นปะ มือคนอื่นเขามาวิ่งกัน กูไปเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นี่เดินรอบแรกแสงจะหมดแล้วเนี่ย คนอื่นเขาวิ่งไป3 รอบอะ อะไร <laughs> อ๋อไปทำไอ้นี่มาเหรอ ทุบคางมา ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเห็นอย่างที่ผมเห็นหรือเปล่า คือผมเห็นนกเป็ดน้ำเกาะอยู่ตรงเสาตรงนั้น เดี๋ยวจะลองซูมไปให้ดูนะว่าไม่รู้มันเห็นชัดขนาดไหนอะ แต่ว่า กล้องผมแม่งซูมไม่ถึงอะได้ครอปได้แค่70เอาละฮะ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับคลิป รีวิว OSMO 360 วันนี้นะครับ ก็นะฮะลองในหลากหลายแบบนะครับ ทั้งเซลฟี่ ทั้งเอามาเป็นกล้อง behind the scene ทั้ง selfie mode อะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้ตอนนี้มีขายกันแล้วนะครับ นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ กับวิวบรรยากาศสวนสาธารณะใจกลางกรุงเทพ นะครับ เฮ้ย ลืมไปว่าเราไม่ต้องหมุนแล้ว เดี๋ยวให้กล้องมันหมุนเอง นะฮะ สวัสดีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่จะเปิดกล้อง นี่ปิดกล้องไว้อยู่นะ เปิดกล้องกดทีนึง มาแล้ว ปิด เปิด ปิด record เลย หยุด record เปิด โคตรเร็ว อันนี้ในกรณีที่ เปิดปิดกล้องไปแล้วหนึ่งครั้งเนาะ